คลิปนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ patch 3.8 อย่างเป็นทางการ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนิกจากตำรากอริล่า ในคลิปนี้ผมจะมาตอกย้ำความเชื่อกฎแห่งแรงดึงดูด ในวันที่เราไม่มีการันตีจะกดยังไงให้ได้ตัวละครตรงปก ไม่รอช้าเราไปดูกันเลยครับ
Known you too long, it hurts.
ผมได้อธิบายความเชื่อการกดกาชาแบบนี้ไว้แล้วที่คลิปก่อนหน้านี้ และในคลิปนี้ผมจะใช้กฎแรงดึงดูดเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูประวัติการกดกาชาของผมก่อนสักนิดนะครับ
Fade away.
5 10 15 20 25 30 35 35 roll ตัวล่าสุดที่ได้คือคาเดฮาระคาซึฮะ เดี๋ยวผมจะขอย้อนก่อนไปอีกว่าก่อนที่จะได้คาเดฮาระคาซึฮะมันเป็นตัวละคร 5 ดาวตัวไหน
Okay, just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really
อ่ะเจอแล้วเป็นน้องนิโร่ครับ เมื่อกี้ 35 roll เดี๋ยวผมจะขอกดทีละ roll เพื่อให้จำนวนการกดกาชาสะสมในตู้มันอยู่ที่ 40 roll พอดีครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จำนวนการกดกาชาสะสมมันอยู่ที่ 40 roll คราวนี้มันจะเป็นการเข้าสู่พิธีกรรม เนื่องจากน้อง eula เป็นตัวละคร vision น้ำแข็ง และเป็นตัวละครที่สังกัดอยู่ที่ภูมิภาคมอนสตาร์เราก็จะใช้ตัวละคร vision น้ำแข็งเหมือนกัน และจะดีมากๆ ถ้าเป็นตัวละครที่อยู่ในภูมิภาคมอนสตาร์เหมือนกันครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
แน่นอนครับเราจะเว้นที่ว่างไว้หนึ่งที่เพื่อให้น้อง eula มาอยู่ตรงจุดนี้ครับ น้อง eula เป็นตัวละครที่สังกัดเมืองมอนสตาร์เราจะกดกาชาหานาง เราต้องมาอยู่ที่เมืองของนางเองครับ คราวนี้เราจะกดทีละ10 roll แล้วก็จะไล่กดทีละ roll เมื่อใกล้เคียงกับ soft pity แล้วครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า soft pity มันคืออะไร มันคือโอกาสที่เราจะได้ตัวละคร 5 ดาว เยอะมากกว่าปกติ ในกรณีของตู้ตัวละครและตู้ปกติมันจะอยู่ที่ 75 roll ขึ้นไปสำหรับ soft pity ตู้อาวุธมันจะอยู่ที่ 65 roll ขึ้นไปครับ บอกตามตรงนะครับ 4 ดาวผมเกลือมากเลยรอบนี้ ในตอนนี้ใกล้เคียง soft pity 75 roll ผมจะเริ่มกดทีละ1 roll
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
ในจังหวะนี้ถึง soft pity 75 roll แล้วแต่แสงสีทองมันยังไม่ออกมาสักที
You fade away.
Lucky 777 สบายตาโดยแท้แสงสีทอง ตอกย้ำความเชื่ออีกหนึ่งครั้ง การกดกาชาด้วยกฎแรงดึงดูดอย่างน้อยก็มีผมหนึ่งคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ แน่นอนครับว่าเพิ่งกดกาชาเสร็จประวัติมันยังไม่ขึ้นหรอกครับ เราต้องรออย่างน้อย1ชั่วโมง ประวัติมันถึงจะแสดง และนี่ก็คือประวัติการกดกาชาของผม ก่อนที่ผมจะได้ eula มาตัวละคร 5 ดาวที่ผมได้ล่าสุดคือคาซึฮะ ก่อนจากนั้นก็จะเป็นน้องนิโลก่อนน้องนิโลผมก็ได้ดีเชียแบบ limited มาปอลอนะครับเผื่อใครไม่รู้ มันก็คือการกดดีเชียในตู้ของนางแล้วได้นางมา ก่อนที่ผมจะได้ดีเชียก็จะเป็นน้องฮูเต๋าสำหรับน้องฮูเต๋าผมใช้การันตีที่ได้จากน้องโมนาในการกดครับ เมื่อเรานับจำนวนตัวละครที่กดแล้วได้ตรงปก โดยที่จะไม่นับตัวละครตรงปกที่เกิดจากการันตี จากประวัติที่ผมโชว์อยู่บนหน้าจอนะตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ก็คือดีเชียนิโลคาซึฮะ และก็ eula ครับ ผมพูดเร็วเกินไปหรืออธิบายไม่เข้าใจตรงไหนต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วความเชื่อนี้มันก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคล มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความบังเอิญก็ได้ใครจะไปรู้สำหรับใครมีความเชื่อในการกดกาชาแบบไหน หรือจะแชร์ประสบการณ์อะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ